ตั๊กแต่งงานกับผมนะ เราหย่ากันนะ รถบ้าน ผมให้คุณได้ทุกอย่างเลยอะขอร้องล่ะ หย่ากับผมนะ ตั๊ก
ฉันไม่เคยตั้งคำถามถึงความจริงใจของเขา แต่ความจริงใจมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ได้สิ เราหย่ากัน
ตอนเรียนมหาลัยเราก็เริ่มอยู่ด้วยกัน หลังจากจบเราสองคนก็ต้องสู้ชีวิต บางครั้งค่าเช่าบ้านเราก็ยังไม่มีจ่าย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเงินเดือนผมออกก่อน เดี๋ยวผมรีบหามาจ่ายให้
เดี๋ยวฉันก็จะไปหางานเสริมทำ จะได้ช่วยคุณอีกทางหนึ่งนะ
เขาทำงานอย่างหนัก ส่วนฉันตั้งใจเรียนเพื่อสอบป.โท ปีที่เราลำบากกันที่สุด เป็นปีที่ฉันรักเขามากที่สุด จากนั้นเวลาว่าง ฉันก็จะไปหางานทำ ทั้งเป็นพนักงานส่งของ
ขอโทษนะคะ
แบกของ ไปจนถึงแม่บ้านฉันก็ทำหมด หรือไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ ทุกอย่างที่จะช่วยไฟได้
ตามสบายนะคะ
ท่านประธานครับ โปรเจกต์ที่เราจะลงทุนนะผมจัดการให้แล้วนะครับ
เราขยันมาก และชีวิตของเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไง ชอบไหม นี่บ้านใหม่ของเราเอง เป็นไง ชอบไหม
ชอบค่ะ ไฟท์คุณยุ่งอยู่ไหม ใกล้เสร็จงานยัง
ใกล้แล้วครับ เพิ่งส่งลูกค้าเสร็จ คุณคิดไว้เลยนะว่าอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไปรับ
บริษัทก็เริ่มเติบโตขึ้น
จบแล้ว โทรศัพท์ตกน้ำได้ไงวะเนี่ย มีข้อมูลสำคัญในนี้เยอะเลยอะโอ้ทำไงดีวะเนี่ย
คุณใจเย็นๆก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก ถือซะว่าถ้าเครื่องเก่าไม่พังเนี่ยก็คงจะไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ งั้นเดี๋ยวฉันจะลองไปหาร้านดูว่ามีร้านไหนที่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้บ้าง
ไม่เป็นไรหรอกคุณ เป็นขนาดนี้แล้วอะเอาทิ้งเลยดีกว่า
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วไม่ใช่หรอ ก่อนหน้านี้ที่ฉันรู้สึกว่านี่คือความรัก
ช่วงนี้ภรรยาผมเคร่งมาก เดี๋ยววันหยุดผมค่อยออกไปหาคุณนะ ในที่สุดแม่มันก็จะกลับแล้ว เราเจอกันที่เดิมนะคะ เดี๋ยวผมไปง้อนะ
เป็นเพราะเขาซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้ในโทรศัพท์เครื่องอื่น
นี่คุณเสร็จแล้วก็จะไปเลยเหรอ
ไฟท์ฉันอยู่หน้าบ้านแล้วคุณอยู่ไหนหรอ
เดี๋ยวผมไปทำธุระเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบกลับมาหานะ ที่รัก ผมมาแล้ว
ไฟท์ทำไมจู่ๆวันนี้คุณถึงอยากมารับฉันอะ
ก็ผมคิดถึงคุณไง นี่คุณรู้ไหม ผมอ้อมรถมันตั้งไกลเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ งั้นเราไปกันเถอะ
ช่วงนี้ภรรยาผมเคร่งมาก เดี๋ยววันหยุดผมค่อยออกไปหาคุณนะ กับข้าวมาแล้วครับ
พอมีไฟคอยดูแลตั๊กเนี่ย แม่ก็หายห่วงตั๊กแล้วแหละ เออ แม่ว่าจะกลับบ้านนอกแล้วนะ
แม่ครับ อยู่ต่ออีกสักพักสิครับ อยู่กับตั๊กไปนานๆเลย งั้นทุกคนกินกันไปก่อนเลยนะครับ ในที่สุดแม่มันก็จะกลับแล้ว เราเจอกันที่เดิมนะคะ เดี๋ยวผมไปง้อนะ
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะ
สวัสดีค่ะ คุณช่วยไปส่งฉันในเมืองหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันเรียกรถแล้วอ่ะไม่มีใครรับเลย แฟนฉันก็ไม่รับสายอะค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายค่ารถให้คุณก็ได้นะคะ
อ๋อได้ครับ คุณครับ ดึกขนาดนี้ทำไมแฟนไม่มารับอะครับ
แฟนฉันเขายุ่งงานนะคะ พอดีว่าเขาทำธุรกิจ ฉันเข้าใจ
โอเคครับ ขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มาแล้วเหรอ งั้นคืนนี้ไม่ต้องกลับบ้านเองนะ เดี๋ยวผมไปส่ง ที่รักวันนี้กิน ตั๊ก คุณฟังผมอธิบายก่อนสิ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ คือผมแค่เล่นๆกับเขาเองอะ ตอนนี้เรามีทั้งบ้านทั้งรถอะ แล้วความรู้สึกที่เรามีมานานหลายปีล่ะ
ความรู้สึกเหรอ ที่คุณอยู่โรงแรมกับผู้หญิงคนอื่น แล้วตอนที่คุณมารับฉันเนี่ย คุณเคยคิดถึงความสัมพันธ์10 ปีที่ผ่านมาบ้างไหม พ่อแม่ของฉันเนี่ย เขามองคุณเหมือนคุณเป็นลูกแท้ๆ ในขณะที่คุณเนี่ยเล่นละครว่าคุณเนี่ยเป็นลูกกตัญญู แล้วคุณก็มาบอกว่าพ่อแม่ของฉันเนี่ยขวางทางคุณจิตใจคุณทำด้วยอะไรเอาไป แล้วคืนนั้นเนี่ย ตอนที่ฉันทำงานเสร็จ ฉันเรียกรถไม่ได้ คุณก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องไปกับลูกค้าคนสำคัญ ฉันก็เลยต้องเรียกรถมาเอง แต่สุดท้ายเนี่ย คุณกลับไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นที่ร้านเราไปนั่งกอดกันอะ คุณเป็นห่วงมัน บอกว่าดึกแล้วกลับบ้านดึกคนเดียวเดี๋ยวมันจะอันตราย แล้วคุณเคยนึกถึงความรู้สึกของฉันบ้างไหม ฉันต้องกลับบ้านตัวคนเดียวเนี่ยเคยนึกไหมว่าฉันจะปลอดภัยไหมอะไฟ
ผมขอโทษนะคือ ผมน่าจะเครียดเรื่องงานแล้วหมกมุ่นเยอะเกินไปอ่ะ คุณให้โอกาสผมนะ
เนี่ยเหรอ เหตุผลของคุณอะ
เออ คุณรู้ปะ ผมแตะตัวคุณน่ะ เหมือนผมแตะตัวเองเลยอ่ะ ผมไม่มีความรู้สึกกับคุณมานานหลายปีแล้ว ตั๊ก ผมขอร้องละ คุณอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนในครอบครัวผมนะถ้าคุณอยากได้อะไรอ่ะผมให้คุณได้ทุกอย่างเลยอ่ะ เราหย่ากันนะ รถบ้าน ผมให้คุณได้ทุกอย่างเลยอ่ะขอร้องละ หย่ากับผมนะ ตั๊ก
ได้สิ เราหย่ากัน